เรียนสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันในเรื่องไฟฟ้ากระแส โดยเรื่องแรกที่จะเรียนนะครับ ก็คือเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าเนาะ ซึ่งไฟฟ้ากระแสเนี่ยก็จะเป็นการศึกษาไฟฟ้านะครับ ของประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ โดยกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะหมายถึงอัตราส่วนนะครับ ระหว่างประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ต่อหน่วยเวลานะครับ ซึ่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะมีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ ทบทวนนะครับ กระแสตัวแปร I มีหน่วยเป็นแอมแปร์นะครับ โดยกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นปริมาณสเกลาร์นะ แต่มีทิศทางการไหลนะครับ ซึ่งทิศทางการไหลเนี่ยจะเป็นทิศสมมุติ โดยจากภาพที่เราเห็นเป็นทรงกระบอกทั้งสองอันเนี่ย จะหมายถึงสายไฟที่ถูกตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ โดยภาพทางซ้ายมือเนี่ยฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของสายไฟมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากัน พอมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันนะครับ กระแสไฟฟ้าจะไม่เคลื่อนที่ ทำให้ตัวอิเล็กตรอนข้างในเนี่ยมีการเคลื่อนที่มั่วซั่วนะครับ ซึ่งการเคลื่อนที่มั่วซั่วเนี่ยจะมีชื่อว่า Brownian motion แต่ถ้าเป็นภาพทางขวามือนะครับ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าไม่เท่ากัน โดย วี บี มากกว่า วี เอ ดังนั้น วี บี จะเป็นศักย์สูง วี เอ จะเป็นศักย์ต่ำนะครับ จะพบว่าประจุลบเนี่ยจะเคลื่อนที่จากศักย์สูงไปศักย์ต่ำนะ ตามในภาพเลย คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีประจุบวกครับเข้ามาไว้ในภาพด้วย ประจุบวกจะเคลื่อนที่กลับด้านกันกับประจุลบนะครับ ก็คือจะวิ่งจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ และถ้าหากเราเขียนกำกับสนามไฟฟ้าเข้าไปด้วย สนามไฟฟ้านะครับ จะมีทิศจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำ เช่นเดียวกันกับประจุบวกนะ และทิศของกระแสไฟฟ้านะครับ ก็มีทิศเดียวกันกับสนามไฟฟ้าและประจุบวกด้วย ก็คือทิศทางจะไปทางซ้ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเราจะได้ข้อสรุปทั้งหมด สี่ ข้อ ข้อแรกนะครับ กระแสไฟฟ้าจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อประจุไฟฟ้ามีการเคลื่อนที่ ข้อที่สองนะครับ ถ้าระหว่างขั้วเนี่ยมีความต่างศักย์เท่ากับศูนย์นะครับ หรือก็คือไม่มีความต่างศักย์เลย จะไม่มีการไหลของกระแสไฟฟ้านะ แล้วก็ข้อที่สามนะ กระแสไฟฟ้าจะไหลจากศักย์สูงไปยังศักย์ต่ำนะครับ นักเรียน แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สี่เนี่ย กระแสไฟฟ้าประจุบวกและสนามไฟฟ้านะครับ จะมีทิศเดียวกันเลย ก็จะเป็นข้อสรุปสี่ข้อนะ ตรงนี้ถ้าออกทฤษฎีเนี่ยทำได้แน่ๆ คราวนี้เราจะมาดูสูตรที่ใช้ในการคำนวณนะนักเรียน ก็คือตัวสูตรที่ใช้ในการคำนวณเนี่ยมันจะมีอยู่สองสูตรนะครับ โดยสูตรแรกเนี่ยจะเป็น I เท่ากับ delta Q by delta T นะ แล้วก็สูตรที่สองจะเป็น I เท่ากับ N E V คูณกับ A ใหญ่นะ โดย V เนี่ยบางครั้งเราจะใช้เป็น V ห้อย D ก็ได้นะ โดยจากภาพที่เราเห็นเนี่ยทรงกระบอกจะหมายถึงลวดสายไฟที่ถูกตัดมาเนาะ เราก็จะมีพื้นที่หน้าตัดนะครับ ตรงนี้คือพื้นที่หน้าตัด area A เนาะ แล้วก็ให้เรามองการไหลของประจุลบนะครับ มองเป็นตัวอิเล็กตรอน โดยประจุลบเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปเป็นแผงนะครับ ตามพื้นที่หน้าตัดที่ครูกำลังเขียนเพิ่มเห็นไหม โดยมันจะเคลื่อนที่ไปเป็นแผ่นพื้นที่หน้าตัดแบบนี้เลย แล้วพอมันเคลื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ย เราจะเรียกความเร็วของประจุลบที่เคลื่อนที่ไปเป็นแผ่น ว่าความเร็วรอยเลื่อนนะครับ ก็คือเลื่อนไปทั้งหมดเลย โดยเรามองว่าประจุลบตรงนี้มันก็คืออิเล็กตรอนนะครับ ดังนั้นแต่ละตัวแปรเนี่ย I จะหมายถึงกระแสไฟฟ้า Q นะครับ หรือ delta Q เนี่ยจะแทนด้วยปริมาณประจุไฟฟ้า T ก็คือเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ E ก็คือประจุอิเล็กตรอนนะครับ V ก็คือความเร็วรอยเลื่อน หรือใช้เป็น วี ดี ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเอกสาร แต่ละเอกสารที่ใช้สอน A จะหมายถึงพื้นที่หน้าตัดนะครับ แล้วก็ N จะเป็นความหนาแน่นของอิเล็กตรอน โดยเป็นหน่วยเป็นอนุภาคต่อลูกบาศก์เมตรเนาะ ซึ่งเป็นค่าคงที่ขึ้นอยู่กับชนิดของโลหะแต่ละโลหะนะ คราวนี้ N เล็กเนี่ยสามารถหาได้จาก N ใหญ่ส่วนด้วย V นะฮะ N ใหญ่คืออะไร N ใหญ่ในที่นี้นะครับ มันก็คือจำนวนอนุภาคของอิเล็กตรอนนะครับ แล้วก็ตัวแปร V นะนักเรียน ตัวแปร V เนี่ยจะหมายถึงปริมาตร แล้ว N ใหญ่เนี่ยนักเรียนคุ้นไหมว่ามันจากสูตรไหน จริงๆแล้วมันมาจากสูตรนี้ครับ Q เท่ากับ เอ็น อี ซึ่งเป็นสูตรแรกในเรื่องของไฟฟ้าสถิตเนาะ โอเคนะ ต่อไปเราลองไปดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกัน คราวนี้นะครับครูอยากจะให้พวกเราเนี่ยก่อนที่จะดูคลิปต่อไป ข้อที่เป็นโจทย์ ให้พวกเราลองพอสคลิปไว้ก่อน แล้วก็ทำเอง พอทำเสร็จปุ๊บครับ ค่อยกดดูว่าครูจะเฉลยอะไรเนาะ เช่นข้อนี้กำหนดให้สนามไฟฟ้า E มีทิศทางดังรูป การเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า และทิศของกระแสไฟฟ้า I ที่เกิดขึ้นจะเป็นจริงตามข้อใด ก็คือเขาฟิก E มาครับ ซึ่งจากข้อสรุปที่เราได้ สี่ ข้อจะมีข้อหนึ่งที่บอกว่าสนามไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า และประจุบวกจะมีทิศเดียวกัน เราก็ดูข้อนั้นครับ อ่า อันนี้ทิศเดียวกัน ทิศเดียวกัน ทิศตรงข้าม ข้อแรกไม่ใช่แหละ อันนี้ทิศตรงข้าม ข้อแรก ข้อที่สองก็ไม่ใช่ละ ข้อที่สาม ทิศเดียวกัน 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 โอเค น่าสนใจ ดูประจุลบต่อ ประจุลบต้องมีทิศตรงข้ามกับประจุบวกอยู่แล้ว โอเค ข้อนี้ถูกต้องครับ ตอบข้อสามนะ ส่วนข้อสี่นะครับก็ ลองเช็คดูก็ได้ I กับ E ครับคนละทิศกันดังนั้นข้อสี่ก็ผิดเหมือนกันนั่นเอง เราไปดูโจทย์ข้อสองกันครับ ข้อสอง ในทางตัวนำหนึ่งหนึ่งที่มีกระแสไฟฟ้าซึ่งมีค่ามากกว่าศูนย์ไหลผ่าน ข้อต่อไปนี้ข้อใดกล่าวผิด เราดูทีละข้อเลยครับข้อหนึ่งกระแสอิเล็กตรอนมีทิศทางเดียวกับทิศสนามไฟฟ้าข้อนี้กล่าวผิดนะครับ กระแสอิเล็กตรอนต้องมีทิศตรงข้ามนะถึงจะถูก แสดงว่าเราได้ช้อยแล้วเนาะก็ตอบข้อหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเราดูโจทย์ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม ประจุไฟฟ้าจำนวนห้าร้อยไมโครคูลอมป์อันนี้ก็คือตัวแปร Q เนาะ เคลื่อนที่ผ่านลวดตัวนำภายในเวลาสองวินาทีเวลาตรงนี้ก็คือตัวแปร t ซึ่งมันเป็นวิเป็นนาทีเราต้องทำให้เป็นวินาทีก็ต้องคูณหกสิบนะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวินาที กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านมีค่าเท่าใดให้หา I นั่นเองนะครับก็จากสูตรครับ I เท่ากับ delta Q by delta T Q ของเราหรือ delta Q เนี่ยมีค่าอยู่ที่ห้าร้อยไมโครสิบกำลังลบหกครับ ส่วน T หรือ delta T ของเราเนี่ยมีค่าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็จะได้เป็น สี่จุดหนึ่งเจ็ด นะครับคูณกับสิบกำลังลบหกแอมแปร์ หรือก็คือ สี่จุดหนึ่งเจ็ด ไมโครแอมแปร์นั่นเองครับ ต่อไปเราจะดูข้อที่สี่ จำนวนอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ผ่านพื้นที่หน้าตัด เส้นลวดตัวนำหนึ่ง จำนวนเท่ากับแปดคูณสิบกำลังยี่สิบอนุภาคอันนี้เป็นอนุภาคนะครับแสดงว่าเป็นตัวแปร n ใหญ่นะ ถ้า n เล็กต้องเป็นอนุภาคต่อลูกบาศก์เมตรจำไว้นะครับ ภายในเวลาหกวินาทีอันนี้คือตัวแปร t เล็กนั่นเองครับกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นมีค่าเท่าใดเขาถามหา I และก็ เขาให้ตัวแปรเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งอย่างครับก็คืออิเล็กตรอนหนึ่งตัวมีอนุภาค หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้าคูลอมป์อันนี้คือตัวแปร E นั่นเอง ข้อนี้ถ้าเราจะหา I จากสูตรครับ I เท่ากับ Q ส่วน T ซึ่งเราไม่ทราบ Q แต่เราสามารถหา Q นะครับได้จาก N E ส่วน T ใช่ไหม ตรงนี้ N นะครับก็คือแปดคูณสิบกำลัง ยี่สิบ E นะครับก็คือ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า แล้วก็หารด้วยเวลาหกวินาทีนะครับ ซึ่งจะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม แอมแปร์นั่นเองนะครับ ต่อไปเราดูข้อที่ห้า กระแสไฟฟ้าปริมาณห้าแอมแปร์อันนี้ให้ตัวแปร I มานะครับ ไหลผ่านลวดตัวนำอันหนึ่งซึ่งเป็นเวลานานสองนาทีอันนี้ก็คือตัวแปร t นะครับ ซึ่ง t ตรงนี้เราต้องเอาคูณหกสิบก่อน ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวินาที จงคำนวณหาอิเล็กตรอนอิสระที่ถ่ายเท อิเล็กตรอนอิสระนะครับ ก็คือตัวแปร n ใหญ่นั่นเอง อ่าคำนวณครับจากสูตร I เท่ากับ Q ส่วน T และก็กลายเป็น N E ส่วน T ทำย้อนกลับหา N ใหญ่นั่นเองนะครับ พอจัดรูปใหม่ครับ เราจะได้ว่ามันคือ N ใหญ่เนี่ยมีค่าเท่ากับ I คูณกับ T ส่วนด้วย E นั่นเองครับ โดย I ก็มีค่าเท่ากับ ห้า แอมแปร์ T เล็กครับก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ E นะครับก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า จะได้เท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบเอ็ด อนุภาคนะครับ ต่อไปเราดูข้อที่ หก กำหนดให้มีประจุไฟฟ้าลบเคลื่อนที่จากขั้วลบไปยังขั้วบวก สิบ ลบ สิบ คูลอมบ์นะครับ แล้วก็มีประจุบวกครับเคลื่อนที่จากขั้วบวกไปยังขั้วลบบวก สี่ คูลอมบ์ ตรงนี้มีการเคลื่อนของประจุไฟฟ้าจากลบไปบวกและบวกไปลบเนาะ อันนี้ครูจะตั้งนะครับเป็นตัวแปร คิว หนึ่ง แล้วกัน ตัวนี้ตั้งเป็นตัวแปร คิว สอง แล้วกัน ภายในเวลา สิบ วินาที อันนี้ก็คือตัวแปร t เล็กนะครับ โจทย์เขาถามว่าปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านมีค่าเท่าใด ก็คือถามหา I เนาะ ก็จากสูตรนะครับ I เท่ากับ delta Q by delta T เนาะ delta Q ตรงนี้ครับ เราก็มองว่าเป็น คิว สอง ลบกับ คิว หนึ่ง ส่วนด้วย delta T ของเราก็คือ สิบ วินาที โดยที่ คิว สอง ของเรานะครับ มีค่าอยู่ที่บวก สี่ ลบกับ คิว หนึ่ง ก็คือลบ สิบ ส่วนด้วย สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสี่ ส่วน สิบ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ แอมแปร์นั่นเอง ต่อไปเราดูข้อที่ เจ็ด นะครับ ข้อที่ เจ็ด กำหนดให้ลวดเส้นหนึ่งมีพื้นที่หน้าตัด ยี่สิบ ตารางเมตร อันนี้พื้นที่หน้าตัดนะครับ เอาขอโทษครับ ตารางมิลลิเมตร อันนี้พื้นที่หน้าตัดก็คือตัวแปร A แต่คราวนี้มันเป็นมิลลิใช่ไหม มิลลิจริงๆมันคือ สิบ กำลังลบสาม แต่ด้วยความที่ว่าเป็นพื้นที่นะครับ เราต้องยกกำลัง สอง เข้าไปด้วย ก็จะกลายเป็น ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบหก ตารางเมตรนะครับ มีอิเล็กตรอน ห้า คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบแปด อนุภาคต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้คือตัวแปร n เล็กนะครับ มีคำว่าอนุภาคต่อลูกบาศก์เมตร กระแสไฟฟ้าในหน่วยแอมแปร์ที่ไหลผ่านในลวดมีค่าเท่าใด ถามหากระแสไฟฟ้า ถามหา I นั่นเองครับ ถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วลอยเลื่อน สองจุดห้า มิลลิเมตรต่อวินาที อันนี้คือตัวแปร V นะครับ แต่มันเป็นมิลลิเมตรใช่ไหม ก็ต้องเป็น สิบ กำลังลบสาม เมตรต่อวินาที โดยในโจทย์เนี่ยเขาไม่ได้ให้ตัวแปร e มานะครับ พอไม่ให้มาเราก็ต้องจำด้วยตัวเองครับว่า e เท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์ โอเค เราลองแทนค่าครับ เป็นสูตร I เท่ากับ N E V A N ก็มีค่าอยู่ที่ ห้า คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบแปด E นะครับก็มีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า V นะครับก็มีค่าอยู่ที่ สองจุดห้า คูณ สิบ กำลังลบสาม แล้วก็ A นะครับมีค่าอยู่ที่ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบหก จะได้กระแสไฟฟ้านะครับเท่ากับ สี่ร้อย แอมแปร์ เราดูข้อต่อไปกันครับ ข้อที่แปด ลวดตัวนำโลหะขนาดสม่ำเสมอ มีปริมาณกระแสไฟฟ้าต่อหน่วยพื้นที่เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังหก แอมแปร์ต่อตารางเมตร จะเห็นว่าหน่วยมันแปลกๆใช่ไหม จริงๆให้เราดูดีๆครับ มันคือแอมแปร์ต่อตารางเมตร ดังนั้นตรงนี้มันก็คือ I แอมแปร์นะครับ ตารางเมตร area I ส่วน A นั่นเองครับ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังหก หน่วยก็จะเป็น A by M และความหนาแน่นนะครับ มีค่าอยู่ที่ ห้า คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบแปด อนุภาคต่อลูกบาศก์เมตร ความหนาแน่นตรงนี้นะครับ ก็เป็นตัวแปร n เล็กเนาะ จงหาขนาดของความเร็วรอยเลื่อนนะครับ ก็คือให้หา v นั่นเอง โดยที่โจทย์ข้อนี้ก็มีให้ e มาอีกแล้ว ซึ่งเราก็ต้องจำให้ได้ว่า e เท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์นั่นเอง แทนค่าครับ จากสูตรจะเป็น I เท่ากับ N E V A ให้เราสลับฝั่งนะครับ เพราะเราอยากทราบ V ใช่ไหม ก็จะเป็น N E V A เท่ากับ I จากนั้นครับ เราเอาตัวแปรทั้งหมดยกเว้น E ครับ ย้ายไปฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็น V เท่ากับ I ส่วน A กำลังคูณอยู่กับเศษหนึ่งส่วน N คูณกับ E นะครับ ทำไมครูถึงแยก I ส่วน A ออกมา เพราะว่าในโจทย์เขาให้ I ส่วน A มาครับ แล้วเราเอามาแทนค่า จะได้ว่า V เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ กำลังหก แล้วก็กำลังคูณอยู่กับนะครับ เศษหนึ่งส่วนด้วย ห้า คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบแปด ซึ่งกำลังคูณอยู่กับนะครับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า ซึ่งจะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนแปด คูณ สิบ กำลังลบสาม หรือก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า คูณ สิบ กำลังลบสาม เมตรต่อวินาทีนะครับ หรือก็คืออีกทีหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า มิลลิเมตรต่อวินาทีก็ได้นะครับ ต่อไปเราจะดูข้อที่เก้ากันนะ ลวดตัวนำสองเส้นต่อกัน โดยเส้นแรกครับ มีพื้นที่หน้าตัด สอง มิลลิเมตร ตรงนี้เป็นเส้นที่หนึ่ง ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ครูให้เป็น เอ หนึ่ง นะครับ มีความเร็วรอยเลื่อนอยู่ที่ สาม คูณ สิบ กำลังหก เมตรต่อวินาที อันนี้ครูก็จะเขียนเป็น วี หนึ่ง ไว้ มีพื้นที่หน้าตัดเส้นที่สองนะฮะ อยู่ที่ สี่ ตารางมิลลิเมตร อันนี้ครูจะเขียนเป็น เอ สอง ไว้นะครับ จงหาความเร็วรอยเลื่อนของลวดเส้นที่สอง ก็คือให้หา วี สอง นั่นเอง โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่ากระแสทั้งสองนะครับมีค่าเท่ากัน ก็คือ ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง นั้นเท่ากันนั่นเองครับ เราต้องตั้งเป็นสองสมการนะนักเรียน โดยตั้งสมการเป็น ไอ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ เอ็น หนึ่ง อี หนึ่ง วี หนึ่ง อาร์ เอ หนึ่ง นะครับ ขอโทษที โดยที่จริงๆแล้วตัวแปร อี หนึ่ง นะครับ เราจริงๆไม่ต้องห้อยก็ได้นะ เพราะเป็นค่าคงที่เนาะ คราวนี้เราก็ตั้งเป็นสมการที่สองนะครับ เป็น ไอ สอง เท่ากับ เอ็น สอง อี วี สอง แล้วก็ เอ สอง นะครับ แล้วเราก็จับทั้งสองสมการมาหารกันนะครับ ตั้ง หนึ่ง สอง โดยคุณจะเอาเป็นสมการที่หนึ่งหารด้วยสมการที่สองนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่า ไอ หนึ่ง ส่วนด้วย ไอ สอง จะมีค่าเท่ากับ เอ็น หนึ่ง อี วี หนึ่ง เอ หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็น สอง อี วี สอง เอ สอง นะครับ โดยที่ ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง เนี่ยมีค่าเท่ากัน ตัดกันได้หนึ่ง E ตัดกันได้หนึ่ง และในโจทย์นะครับ เขาไม่ได้บอกครับว่าลวดเนี่ยเป็นลวดคนละชนิดกัน ดังนั้นเราจึงอนุมานได้ว่าเป็นลวดชนิดเดียวกันนะครับ ถ้าเรามองอนุมานว่ามันเป็นลวดชนิดเดียวกัน ก็แปลว่า เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง นะครับ ก็จะเท่ากัน ถ้า เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง เท่ากันครับ เราจะสามารถตัดกันได้ให้มันเท่ากับหนึ่ง และสิ่งที่เราอยากทราบนะครับ ก็คือ วี สอง ใช่ไหม ก็จะได้ว่า วี สอง นะครับ ย้ายมา ฝั่งขวาจะเป็น วี หนึ่ง เอ หนึ่ง ส่วนด้วย เอ สอง นะครับ เราแทนค่าครับ วี หนึ่ง นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม คูณ สิบกำลังหก เอ หนึ่ง นะครับ ก็คือ สอง มิลลิ สิบกำลังลบสาม แล้วก็กำลังสองครับ กลายเป็นลบหก เพราะเป็นตารางเนาะ หารด้วย เอ สอง นะครับ ก็คือ สี่ คูณ สิบกำลังลบสาม กำลังสอง ก็คือลบหก ซึ่ง สิบกำลังลบหก เนี่ยจะตัดกันนะครับ อันนี้ตัดกัน ชึบชึบ อันนี้เหลือสองเนาะ แล้วก็ สาม หาร สองจุดห้า อ่ะ ขอโทษครับ สาม หารด้วยสองนะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า จะได้ว่า วี สอง นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบกำลังลบหก เมตรต่อวินาที อ่ะ ขอโทษครับ กำลังหกนะครับ ไม่ใช่ลบหก กำลังหกนะครับ ถ้ากำลังหกก็ต้องเช็ดสิ ต่อไปเราดูข้อที่สิบนะครับ กระแสไฟฟ้า I ที่ผ่านเส้นลวดโลหะเส้นหนึ่ง สัมพันธ์กับเวลา t ดังกราฟ จงหาปริมาณประจุไฟฟ้าทั้งหมดที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดของลวด ในช่วงเวลา ศูนย์ถึงหก วินาที ถ้าโจทย์เขาให้เป็นกราฟระหว่าง I กับ T มานะครับ พื้นที่ใต้กราฟจะหมายถึงปริมาณประจุไฟฟ้าที่สะสมได้นั่นเองนะครับ ให้เราเขียนไว้ด้วยนะ ดังนั้นครับ เราก็ต้องหาเป็นพื้นที่ใต้กราฟเนาะ ซึ่งจากกราฟเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยม คางหมูใช่ไหม โดยด้านนี้จะมีค่ายาวอยู่ที่หกลบสามก็คือ สาม ส่วนด้านนี้นะครับจะมีค่ายาวอยู่ที่หกใช่ไหม พื้นที่ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง คูณผลบวกด้านคู่ขนานนะครับก็คือสามบวกหก แล้วก็คือคูณด้วยความสูง ซึ่งความสูงก็มีค่าเท่ากับสองใช่ปะ คูณสองไปนะครับ ก็จะได้ปริมาณประจุไฟฟ้านะครับเท่ากับ เก้า คูลอมป์นั่นเองครับ เสร็จแล้วง่ายๆอย่างนี้เลย ต่อไปเราดูข้อสิบเอ็ดนะครับ ลวดโลหะเส้นหนึ่งมีพื้นที่ภาคตัดขวางหนึ่งตารางมิลลิเมตรนะครับ พื้นที่ภาคตัดขวางตัวนี้ก็คือตัวแปร A เนาะ ถ้ามีกระแสไฟฟ้าจำนวนหนึ่งไหลผ่านลวดนี้นะฮะ ในเวลาสิบวินาที อันนี้ให้เวลามานะครับ ตัวแปร T โดยโจทย์เขายังไม่ได้บอกกระแสมาใช่ไหม เขาบอกว่ามีจำนวนหนึ่งแต่ไม่ได้บอกกระแสมา แล้วก็เขาบอกอีกครับว่าด้วยขนาดของความเร็วรอยเลื่อนของอิเล็กตรอนเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เซนติเมตรต่อวินาที ความเร็วรอยเลื่อนนะครับ อันนี้ก็คือตัวแปร v เนาะ จงหาปริมาณประจุไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ผ่าน นะครับ ในเวลาดังกล่าวก็คือให้หา Q โดยที่ I เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหม ดังนั้นก่อนจะหา Q ได้ครับ เราต้องทราบ I ก่อนในขั้นตอนแรก I ก็ไม่ทราบ ต้องหา Q โดยที่เขาให้ข้อมูลมาอีกหนึ่งอย่างครับ ก็คือให้ความหนาแน่นอิเล็กตรอนอิสระของโลหะนี้ ก็คือตัวแปร n นั่นเองนะครับ เป็น n เล็กนะ ในขั้นตอนแรกของการทำโจทย์ข้อนี้ครับ เราต้องหา I ก่อน จากสูตร I เท่ากับ N E V A N นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง คูณกับ สิบกำลัง ยี่สิบเก้า E นะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า เป็นค่าที่ถ้าโจทย์ไม่ได้ให้มาเราต้องจำให้ได้ V นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เซนติ ก็คือคูณ สิบกำลังลบสอง นะครับ แล้วก็ A มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตารางมิลลิ มิลลิคือลบสาม เป็นตารางยกกำลังสอง เป็นลบหก โอเค จะได้ I นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง คูณ สิบกำลังสอง นะครับ หรือก็คือเป็น สามจุดสอง แอมแปร์นั่นเอง พอเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บครับ เราไปคำนวณหา Q ต่อ จากสูตรที่บอกว่า I เท่ากับ Q ส่วนด้วย T ใช่ไหม ซึ่งเราอยากโจทย์เขาอยากให้เราหา Q ดังนั้น Q นะครับ เท่ากับ I คูณกับ T I ในที่นี้ก็คือ สามจุดสอง T เล็กก็คือเวลา เวลาที่ให้คือ สิบ วินาที ดังนั้นข้อนี้ครับคำตอบก็คือ สามสิบสอง คูลอมป์นั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้กระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะสิ้นสุดที่ข้อนี้นะครับ ในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะเรียนกันในเรื่องของการอ่านตัวต้านทานค่าคงที่นะครับ เกี่ยวกับตัวต้านทานเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย